ตอนนี้
เกมเริ่มแล้วครับ
คู่นี้
ฟุตบอลอานนท์ครับรอบสิบหกทีม
ตอนนี้คู่นี้
อีกคู่หนึ่งครับ
ประมาณนี้
บางลาดเสื้อสีขาว อ่า
คู่หนึ่งสองสามอีกสองคู่
กับ ผู้ช่วยออฟ เสื้อสีแดง นาทีแรกก็มีการฟาวล์เลยครับ
นี่นี่เล่นอยู่นี่จบอีกคู่นึงแล้วก็โรงพยาบาล สองคู่นี้คู่นึงโรงพยาบาลนะ นี่เสร็จแล้วนะอะไรคู่นึง
เดี๋ยวนะงั้น
แล้วนี่ก็
ไปทุนไปเลิกครับผู้ตัดสินเป่านกหวีด
นี่เก็บเลยนะ
ครับเอาในไหนดูง่ายเอาที่ดูง่ายๆ
เปลี่ยนคู่ เปลี่ยนคู่ หนึ่ง
บางลาดมาที่หมายเลขเจ็ดกับวิเชียรบดีรัตน์ วิเชียรเปิดให้ศักดิ์ชัยปินตาออกขวามา ให้กับกฤษดาขอรพัฒน์ ให้ผ่านปรีชาครับปรีชามั่นการดี โอ้เบอร์ไม่ ใส่ให้เลยนะผู้ช่วยออฟเบอร์ไม่ใส่เลย
เอามันนี่
อ่าปิยบุตรออกมาให้กับกฤษณพงษ์มาน้อย
สี่
กฤษณพงษ์ออกมา
อันนี้
ให้กับภูทิพย์อาบสุวรรณ
อันนี้รอบสาม
ไม่ได้ครับ
ห้าหกเจ็ด
ไม่ผ่านวิเชียรบดีรัตน์บางลาด จะกลับไปได้ครับ
วงก็คือตรงนี้มันตรงเขียนตรงเหลืองเรื่องนิดเดียวฉีก ตรง เหลืองยาวมัน
อ่า ไปถ่ายลงเฟซ
สอง
ลูกทุ่มครับผู้ช่วยออฟภูทิพย์อาบสุวรรณทุ่มให้ปีชามั่นการดี
ห้า
ปีชาเคยเล่นกำแพงเพชรเอฟซีเมื่อหลายปีก่อนนะครับ อ่ามาให้กับอะไรเนี่ย พลิกกลับหลังได้ครับหมายเลขสามนี่
ยัง
วัชรพงศ์บัลลังก์นาคหรือเปล่า
พวกมันต้องมานี่เลยไม่ใช่เหรอ
อ่าเลขห้าศักดิ์ชัยปินตาครับเปิดทะลุไป
ห้า
พวกมันต้องไปรอบ
ยิงไกลครับหูข้ามคานครับตรงนี้แม่
รอบแปด ใช่ไหม
หก
ครับ
อ่าสนามนี้ก็
เจ็ด เก้า
รุ่นประชาชนรอบสิบหกทีมเหมือนกันน้องใหม่ครับเสื้อสีเหลือง
อ่า
กับ
ตัวนี้ถ้าเราเตะ
ทุ่งรวงทอง
ได้แค่ถึงคู่ที่ห้า
ใช่ไหมเอ่ย
ปั๊บพรุ่งนี้ก็จะเป็นรอบแปดสองสี่หกแปดคู่ ใช่ไหมครับ
หลายทีมครับทีมเยอะมาก
อ่า
อานนท์ครับครั้งที่หนึ่งประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดณสนามโรงเรียนพางกระต่ายพิทยาคม
รอบแปดตอนเช้าเตะพร้อมกันปั๊บชนะก็จะมาไปรอบรอง
อำเภอพางกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร
ใช่ไหมครับ
จบข้อคู่ห้า
คู่ห้าแล้วนี่เริ่มรอบแปดตอนเช้า
ภูทิพย์
แล้วเด็กสิบห้าปี
ล็อกหลบมาเปิดไกลมาให้กฤษณพงศ์ไม่ถึงครับบอลออก
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสอง
อ่าอย่างนี้ก็ สนามละสองคู่
สิบเอ็ดคู่
บอลออกไปครับ หน้าฝนก็อย่างนี้ครับเราต้อง
ตอนเช้า
ลงพร้อมกัน
ทำใจ
แล้วก็เด็กต่อ
เออ
ใช่ไหม
ให้เล่นถึงรอบรองเลย
สิบห้าต่อ
ใช่ไหมครับ เตะข้างกลางแล้วก็เตะไปก่อนได้เรื่อยครับ
โอ้โหตอนนี้ยิงแล้ว เสื้อสีเขียวใครเนี่ยโชว์ฟอร์มแจ๋วเลยหนูตัวเล็กนิดเดียว <laughs>
อย่างนี้
อ่าเริ่มเกมไหมครับประชาชนสนามธงสีเหลืองสีขาวบางลาดสีแดงผู้ช่วยออฟ
สอง
โอ้โหตวัดเปิดทันทีครับ
สาม
สุภชัยพลสอน ภูทิพย์ไหลขึ้นมาให้กฤษณพงศ์ปรีชาเบิ้ลมา
หนึ่ง
เอกกฤษณพงศ์มาน้อย
สอง
ทำไงเออ ภูทิพย์เข้าไปพัวพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกดตกนั่นน่ะ ก็จะให้ได้สักถึงคู่ห้าคู่สาม คู่ห้าพรุ่งนี้จะรอบแปดด้วย
อย่างศูนย์ต่อศูนย์นะครับ รอบสิบหกทีมสนามธงสีเหลืองกฤษณพงศ์อ้าวบางลาดไปได้ครับ สิริวุฒิยิงไกลครับมาเข้ามือสาประตูครับ
มันมันดำมาเยอะไหมล่ะส่วนนะ
อ่า นิติพัฒน์อ่อนติไหลบอลมาให้ปรีชามั่นการดี
ก็รอก่อนนั่ง
ปรีชาให้มาที่ภูทิพย์ไม่ถึงก็โดนดักมาได้ครับ โอ้ถึงบอลถึงลูกถึงคนทั้งคู่ครับ ไม่ผ่านหมายเลขเจ็ดครับวิเชียรบดีรัตน์
น้อยแต่น้อยมีหลายสามเลยเนี่ย
เปิด อ่าติด ประยุทธ์
เสมออยู่ไหม
สันติหรือเปล่า
เป็นไง
เสมอด้วยฝนตกด้วยจังไรแท้ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ใครน้ำทุ่งลงท้อง
มาแล้วพระพิรม
น้องใหม่น้ำดิ
ไม่ได้ไม่ได้
สันติล่มโพหรือ
ห้าแล้วมาหก
โอ้สันติ
อันนี้แข่งครบกันหมดเลย
ก็ผมต้องว่าวันนี้เอาเอาแค่ถึงคู่ห้า ใช่ไหม ถึงคู่ห้ามันจะได้เข้าไปเล่นรอบแปดกันเลยไงคู่ห้าเนี่ยคู่เนี่ย คนนี้มันเก่งมันประกบกันอยู่แล้ว
ห้าเลยนะ
ครับเอาแค่คู่ห้าเขาจะทำนั่นแหละ มีคู่สามอีกสอง
ในทุ่มครับสันติทุ่มให้ปิยบุตรเคาะคืนมาอ่าล็อกกรอบแล้วเปิดให้ภูทิพย์แต่พลิกสวยครับตรงนี้ภูทิพย์ยิงหมายไม่ได้ครับเกือบไปครับ
เอ๊ะเด็กได้กี่คู่แล้วนะรวมหมดนะ
โอ้โหทำสวยมากครับภูทิพย์อาบสุวรรณจังหวะนี้
เหลือหนึ่งสองสาม
อ่า เหมือนลูกหากินของน้ำแหน่ลูกที่
สี่ห้าเลยห้า
ยิ่งยงและเกรียงไกร
เล่น
ลูกบังแล้วพลิกยิง
เพราะนี่พี่ไก่ก็สิงสนามใช่ไหม ที่ลงอยู่เนี่ยใช่ไหม
ไหนอะ
เนี่ย
วังพึ่ง
หมายเลขสิบเลยบอยครับ
สิงสนามยังไม่นานใช่ไหม
เนี่ย
นี่วังพึ่งเนี่ย
หมายเลขสิบนี่ฝั่งนี้กับสิริวุฒิครับ
วังพึงก็หนองโน
ปาทะลุมา
วังพึ่งเลยก็หนองโน
ไปได้ไหมกฤษณพงศ์ไม่ผ่าน
ฮะ
วิเชียรบดีรัตน์
วังพึงก็หนองสโนอ่ะ
เออเออใช่
ถูกไหม
วังโนมันเสื้อสีนี้หรือ
ใช่
วังเพิงเสื้อสีเขียวอ่ะ ไอ้วังเพิงเสื้อสีดำ
เตะมุม
วังพึงน่ะ หนองโนเสื้อสีเขียวอ่ะ
อ้าว ในในทีมเลยนะ
ถูกแล้วอ่ะ
ฮะ วังพึ่งเสื้อสีกรม
อืม
ศูนย์ต่อศูนย์นะครับสนามทรงสีเหลือง
เออเจ้าน้องโนมันเป็นเสื้อไอ้น้องโนอะมันช้ำด้วยสีเนี่ย
ผู้ช่วยออฟอยู่ในชุดเสื้อสีแดง กับทีมบางลาดสีขาวครับ บางลาดตัวนี้ไม่ใช่ทีมธรรมดาแล้วครับ ตัวทีมที่มีประสบการณ์ได้อย่างสนุกครับวิเชียร
ตั้มบอก
ปีชา
เอก็แจ็ค
ปิยบุตรกระชากและยิงครับโอ้โห ปัดได้ครับผู้รักษาประตูจานุวัฒน์คำประดิษฐ์โอ้โห
อ่า จะปรึกษาว่า วันนี้ วันนี้จะจบตรงไหน
ทีมอะไร
ไปได้ไหม สันติทันไหมเอ่ย
เฮ้ยมึงเขียนมาทีแล้วนี่มึงเพิ่มรายชื่อมึงเนี่ยกูว่ามึงเขียนไหมนี่
กระชากมาแล้วครับ สิริวุฒิ
มึงเอาไปเขียนใบไหมใช่ไหม บ่าให้ไปยักกัน
นี่หลวงทองกับน้องใหม่
มึงเอาไปเขียนไหมหรือมึงเอาไปทำไม ลางหมู
อ่า
อันนี้
เขาไปใส่เบอร์ไปใส่เบอร์
นี่ไอ้พวกเพิ่มอะ
ใช่ไหม อ๋อประชาประชา
ไม่เพิ่มแน่นะ
นี่บางลาดกับ
ประชาชน
ฮะ
ผู้ช่วยอ๊อฟ
มันมีอันเก่าอยู่นะ
มันมีอันเก่าอยู่ว่า
ก็เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเอาเอาเก่ามาเช็คดิเดี๋ยวหา
อันนี้ เขาจะเหลือ
ถ้าเขาใส่เบอร์ผมให้เขาไป
ประชาชน
นี่เหลือคู่นึง
เมื่อกี้นี้ใส่เบอร์
หลายชื่อใช้ชื่อเดิมตลอดปีก็มี
ประชาชนอะ
ลองหาลองหาเลยแค่นั้น
อ่า
เออ
แหละเออไปเลยเราดูเผื่อมีอีกใบ
เหลือสองคู่
ผมให้เขาไปใส่เบอร์เมื่อกี้นี้เบอร์เขาไม่ได้ใส่
นี่นะ นี่ก็เหลือ เราก็จะพอแค่นี้
อันนี้บางลาดนะเขากำลังใส่
แล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็น
บางลาดเรา
รอบแปดทีม
แปดทีมแล้ว
เออ
พรุ่งนี้ก็ได้ครับ ผลมาแล้วด้วยอ่ะ
อืม
แปดจะได้ควาย
พรุ่งนี้เราอีกสามสนาม
แปดเออสี
แล้วกับสิบสองปีจะมีคู่จริงแล้วอ่ะ
ไกลไกลตรงบอล
ไปแล้วครับศักดิ์ชัยปินตาครับ
มา
ถ้าเราเตะแค่คู่นี้
ศักดิ์ชัยปินตาให้สิริวุฒิสิริวุฒิกระชาก
คู่ห้า
เออ
ลูกกระชอกก็ถึงศักดิ์ชัยปินตาครับ
ครับเพราะมันต้องจบคู่ห้า
ปิดเลย
ศักดิ์ชัยปินตาพาบอลหนีมา
ก็เหลือแปดเออพรุ่งนี้ก็เหลือแปด
ให้กับสุภชัยพลสอน
ได้อีกสนามละสองคู่
อืม
ไหนไหน ก็รุ่นไหน
ประชาชน
เหลือสนาม
สนามนะตัวอีกอีกอีกสนามสองคู่
อ่า
สิบห้าปี จบรอบนี้ก็คือรอบไปรอบ
แล้วจะเป็นรอบสอง
พรุ่งนี้ สิบห้าปีเลย
ยิงทันทีครับแหมเบาไว้ครับตรงนี้
อ๋อพรุ่งนี้ก็เหลือแปดคู่เหมือนกันแปดแปดแปดทีมเหมือนกันใช่ไหม
เหลือแปดทีม
สันติขวาปีบุตรครับปีบุตรน่วมไทย
ห้าปีต้องจับฉลาก
ตอนนี้ก็มีแปดคู่
ปีขวามาให้กฤษณพงษ์มาน้อย
สิบหกคู่
สิบห้าปี
แปดสองสิบหก
ให้ปีชามั่นการดี ปีชายภูทิพย์อาบสุวรรณภูทิพย์ชิงมาให้ปีบุตรตวัดออกขวาสั้นไปครับ
แปดสิบเก้า
ได้หาไหม
โดนสุภชัยพลสอนดักไว้ได้ครับของบางลาดปีชายได้บอลอยู่ไหลมาให้ปีบุตรแต่นิดนึง ไหลออกขวาให้โอ้โหไปเน้นๆเลยครับ
สองชิงสอง
อ่าตวัดเคี้ยวไว้ได้ครับหมายเลขเจ็ดวิเชียรบดีรัตน์
สิบห้าสิบเอ็ด สิบห้าสิบหกคู่แหละพรุ่งนี้สิบห้าคู่
สิบห้าคู่สองสนามก็เหลือ
เด็ก เด็กกันไปสิบเอ็ดคู่แล้วนะ
รอข้างหลังไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นรอบรอบ
เนี่ยเด็ก ครับ
เหรอ
วันนี้เด็กจะอัดให้หมดเลยมั้งเด็กอัดให้เหลือ
ใช่ที่มี บอกไอ้ป๋องใช่ไหม
แปดเลย
ก็ดีครับเลย
ใช่ไหม
เอาเหลือแปดทีมเหมือนกันเลย
เด็กให้เหลือแปดเหมือนกัน
อ่า
ถ้ามดถ้ามดเฉพาะในเรื่องเนี้ยเตะถ้ารอบนอกอีกเท่าไหร่ครับ
เนี่ยผลยุทธ์ได้ป่ะไอ้สามนี่เลยอะ
โอเคเอากระดาษเปียก
ลูกทุ่มของทีมผู้ช่วยออฟ
ประชาชนจบวันนี้
อันนี้ต้องจับ
เนี่ยไม่
จบคู่ห้า
ใช่ไหมครับ
ยูทูบเลยเนาะ
จับ
ก็มี
จะต้องเตะกี่คู่
สองสามสีหนึ่งสองสีคู่
ปีชายกมา
ดูมาก่อนว่ามันจะจบตอนไหน
โอ้โห
ไม่พอพอนี่มันมดปุ๊บเราก็ขยายออกข้างบ้างเลยก็ได้
อืม
หมายเลขสิบนี่
เพราะประชาชนเรามาเนี่ยได้เลยใช่ไหม
มือผู้สาประตูครับ
ประชาชนสองคู่เอง
อ่า
แป๊บเดียว
อีกสนามอีกสนามมาคู่
หลับสอง
สาม
มาให้สันติ
พอดีนี่จบ
นี่เพิ่งยังไม่บ่ายสาม
สันติร่มโพ
ไอ้เวลาไม่กลัวกูฝนนี่แหละ
ใช่เอ้ย
ถ้ามันตกสักห้าโมงครึ่งยังทันนะนี่
ที่ กฤษณพงษ์มาน้อยครับ
แปดทีมยังละสองประเภทอะ
อืม
อ่าผู้ที่เปิดเตะ
ให้เหลือให้เหลือแปดไปเลยเหลือรอบแปด
ปีชาเปิดเตะครับตรงนี้หมายเลขสิบห้าของผู้ช่วยออฟ
อ๋อก็มาเตะแค่สีคู่เอง
ครับ
สนามละสอง
ปีชามันการดีไหลออกข้างมาให้ภูทิพย์อาบสุวรรณ ผู้ทิพย์ไหลออกขวามาโอ้โหไม่ทันครับสันติเติมเร็วครับ นิดเดียวเองครับตรงนี้มาถือว่าทำเกมขึ้นมา สวยแล้วครับพลาดนิดนึง
เด็กแถวข้างไหนเยอะนะหนองมัวห้วยยางร้านขายข้างบนเยอะ
อืม บอลนี่จะจบเลยถามคนแม่งต่อไป
ก็เราประกาศ
สุภชัยพลสอน
เราประกาศ
ทุ่มไปครับ
เราประกาศคู่นี้เลยทั่วไทยเลยเขาจะได้กลับมานั่ง
อ่ามงตั้งมา ให้กับสุภชัยพลสอนอีกทีนึง ปกมงพิษ ต้องลงมงกันอยู่ครับหัวทิพย์กระดกถึงก่อนครับ ให้ผ่านวิเชียร
เรียกตีก็
ลูกมาถึงกฤษดาขอรพัฒน์เปิดไกลไปให้ศักดิ์ชัยปินตาครับศักดิ์ชัยเอาบอลลงได้ศักดิ์ชัยไหลเข้ากลางมาโอ้โหแต่ยาวหนีได้ ตวัดยิงหักข้อไม่ได้ครับเบาไปครับตรงนี้
คุณซินคำสาลีรังหมูครับขอเชิญพบหน่อย คุณซินคำสาลีครับ
ตัวเต็งไง ผมจะได้บอกให้เตะ
ไม่เห็นวอร์มก็เขาเลยล่ะ
เริ่มเกมใหม่ครับ
แล้วบอก
หมายเลขสิบเอ็ด
ฮะทำไมไม่เห็นวอร์มก็เขาเลยล่ะ
ธีรพงศ์พุทธเครือหมายเลขสิบเอ็ด ปีชาปิยบุตร
ตีเข้ารอบแปดแล้วเนาะ
ปีชาเปิดมาไม่ถึง
เช้าเริ่มกี่โมงครับ ไอ้บอลประชาชน
โอ้โหเร็วมากครับตรงนี้หมายเลขสิบเอ็ด
เข้ารอบแปดแล้วเนาะวันนี้ก็พักเตะพรุ่งนี้
กฤษดา ขอรพัฒน์
คู่แรกเริ่มเก้าโมงนะแล้ววันนี้ก็จะเอาเตะแค่ถึงคู่นี้ เนาะ คู่แรกเลยนะเก้าโมงนะสองนะ โอเคโอเคเนาะ
มีประกาศบอลตรงประตูใหญ่
เพราะมันจะไม่ทันเอาแค่นี้นี่เล่นรอบแปดรอบรองแล้วก็ทีมครับ
ขอบอล
เด็กเด็กเก็บบอลอ่า
เอ้ย
เก็บให้อีกลูกนึงอ่า โอ้ล็อกหลบได้ไหมตรงนี้พาบอลหนีออกมาโอ้ยิงข้ามคานครับ
ตาเตะให้กลางเลย
เคยยังบีก็โรงพยาบาล
เนี่ยอีกลูกนึงเนี่ย
ยังศูนย์ต่อศูนย์อยู่
ลูกก่อนไม่ได้
สีขาวบางล่าสีแดงผู้ช่วยออฟสนามธงสีเหลือง
สนามหนึ่งนะครับคู่ถัดไปวัดโพกับปลายฟ้านะครับ
หยุดเดี๋ยววันนี้เตะ เตะอีกรอบนึงนะเจอกันเอง
สนามสองคู่ต่อไปกางเขนไปท่าไม้นะครับ
คู่นี้เซต ต่อไปอีกคู่หนึ่งแล้วก็ทีมหยุดเลยนะเตรียมเลยนะคู่สุดท้าย โอเคนะ
ประชาชนเหลืออีกสนามละสองคู่นะครับ น้องหนึ่งเอกับน้องหนึ่งบี
โอ้ยตัวเต็งปลายฟ้าลงแล้วเว้ย
คู่สุดท้ายสนามหนึ่งนะครับ
จ้างจ้างปลายฟ้าเบอร์สิบสองตัวเต็งเลยนะ
หมดครึ่งแรก
ลงวอร์มแล้ว
นี่ไม่ไม่บอกเบอร์แล้ว
เปิดตัวแล้วอะ
สนามธงสีเหลืองสีแดงผู้ช่วยออฟเสมอกับบางลาดสีขาวอยู่ครับ
สนามสนามสองคู่สุดท้ายห้วยยังดีกับโรงพยาบาลบางกระต่ายนะครับ อีกสองคู่นะครับ